สหกรณ์ออมทรัพย์ ปตท.จำกัด
สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันในตอนแรกของชุดคลิป รู้กฎหมาย เข้าใจสหกรณ์ หัวข้อวันนี้คือสิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์ ซึ่งหลายคนอาจไม่รู้ว่า การเป็นสมาชิก ไม่ใช่แค่การถือหุ้นหรือกู้เงินเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการมีส่วนร่วมในการบริหาร และการรักษาวินัยทางการเงินร่วมกันด้วย สมาชิกมีสิทธิหลายอย่างเช่น ขอรับเงินกู้ รับเงินปันผล เข้าประชุมใหญ่ และออกเสียงเลือกตั้งกรรมการ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็มีหน้าที่ต้องส่งหุ้นให้ครบ ชำระหนี้ตรงเวลา และปฏิบัติตามข้อบังคับของสหกรณ์จำไว้นะครับ สิทธิจะมีความหมายก็ต่อเมื่อเราทำหน้าที่ควบคู่กันเสมอ
ตอนที่ 2 สิทธิของสมาชิกในการเข้าประชุมใหญ่และออกเสียงเลือกตั้ง
การประชุมใหญ่ของสหกรณ์เป็นสิทธิสำคัญที่สมาชิกทุกคนไม่ควรละเลยครับ เพราะนี่คือเวทีที่เราจะร่วมตัดสินใจทิศทางของสหกรณ์ทั้งเรื่องงบประมาณ การเลือกกรรมการ และแผนงานประจำปี การเข้าประชุมไม่ใช่แค่ไปฟัง แต่คือการใช้สิทธิในฐานะเจ้าของร่วมของสหกรณ์ไปประชุมใหญ่กันทุกปีนะครับ เพราะเสียงของท่านมีความหมายต่ออนาคตของสหกรณ์ครับ